ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เรามาเล่นแมตช์ War Game กติกาคือจะส่งซูเปอร์สตาร์2คนมาสู้กันก่อนนะฮะและพอเวลากำหนดก็จะส่งแต่ละทีมออกมาทีละคนนะครับผมเมื่อครบทุกทีมแล้วก็จะสามารถจับกดหรือยอมแพ้ได้นะครับผมอันนี้เป็นกติกาคร่าวๆนะฮะ ในแมตช์ War Game มา วันนี้เล่น2ทีมในตำนานนะฮะ เปิดตัวมาก่อนเลยฮะหัวหน้ากลุ่ม Evolution อันนี้เป็น Evolution เวอร์ชัน3คนนะฮะแหมภาคนี้นี่ไม่มีลิกแฟร์น่าเสียดาย The Game Triple H นี่ อันนี้เป็น3ต่อ3นะฮะ ถ้าเล่น4ต่อ4นี่กลัวมันจะกระตุกเอานะฮะ3ต่อ3นี่แหละไม่ค่อยนัวดีเนาะ4ต่อ4นี่น่าจะเล่นไม่ไหวนะฮะเพราะว่า มันน่าจะอาจกันเละเทะเกินฮะอันนี้3ต่อ3ก็พอลุ้นได้อยู่มานี่ดูกล้ามเนื้อก่อน พ่นน้ำมาแล้ว Triple H นี่ศึก War Game นะฮะ เป็นปีแรกของตัวเกมนะที่มีแล้วก็เป็นปีแรกของในค่ายหลักนะที่มีการนำแมตช์ War Game มา เล่นใน Survivor Series นะโอ้โหนี่ถือว่าเป็นครั้งแรกของ Triple H ด้วยนะ โอ้โหมี2เวทีนะเพื่อไม่ให้มันนัวเกินเหตุ มารอ นี่วันนี้มาเจอกับกลุ่ม New World Order นะฮะ NWO นี่เปิดตัวมาก่อนเลยฮะ Hollywood Hogan แก๊ง NWO นี่เขาเคยร่วม แมตช์ War Game มาแล้วนะฮะในสมัย WCW เนาะ แต่ War Game เวอร์ชัน WWE นี่จะไม่มีหลังคานะสามารถปีนไป ตีลังกาลงมาได้นี่ Hollywood Hogan ภาคที่แล้วนี่เป็น DLC พิเศษนะแหมผมไม่ได้เล่นมาเล่นภาคนี้นะ สำหรับ บาโฮแกนของเรา ภาพสีสักที แหม กลับมาร่วม War Game อีกครั้งแล้วนี่ คุณปู่เป็นคุณปู่โฮแกน มา มันช่างสวยงามซะเหลือเกิน ที่เพชรไปรอเวทีฝั่งโน้นฮะ ขอสูดโอโซนซะก่อนนี่ แหมมันเหมือนที่เราเคยเล่นตอนหนุ่มๆนี่แมตช์นี้มาไหนล่ะที่เพชรอยู่ข้างหลังสิพี่ จะสู้กันสองคนก็โอ้โหโดนถีบเลย ที่เหลือมันจะอยู่กรงข้างหลังนู้นนะฮะเห็นนะ ถึงเวลามันก็จะปล่อยมาทีละคนทีละคนนะครับผมอาจจะสลับปล่อยแต่ละฝ่ายออกมาทีละคนเนาะ มาเจอนี่แหละเหวี่ยงเล่นกงไปก่อน มานี้ปู จับ จูบกงไปก่อนคู่นี้เคยเจอกันมาแล้วนะฮะ ตอนนั้นน่าชิง Undisputed ฮะ มา อุ้ยไม่โดน จับ รู้สึกว่าทิปเฮดนี่จะเสียแชมป์ Undisputed ให้กับโฮแกนนะถ้าจำไม่ผิดเนาะปี 2003 ที่ Undertaker มาช่วยนะ และ Undertaker ก็ได้จากป๋าโฮแกนนี่แหละมาเจอจับ เวียงอัด turnbuckle ตอนนี้ยังจับกดไม่ได้นะต้องรอให้2ทีมเข้ามาครบก่อนนะถึงจะจับกดได้เนาะ ตอนนี้นี่ ต้องฉวยโอกาสอาร์ตโฮแกนให้หนักๆนะให้ตัวมันช้ำมากที่สุดนะเพราะว่าในตัวเกมมันได้ไม่ยากนะเวลาเม็ดเต็มโอ้ถีบไม่โดน ป่าโฮแกนมานี่ โชก จับ คนต่อไปเตรียมออกนะเป็นสกอตฮอล เอายังไงป๋าจับเอาทุ่มข้ามเวทีไปเลยโหแข็งแรงจัดฮะ มา เวลาจับไล่หลังมาแล้ว โคสไม่โดน เดี๋ยวเจอจับเวียง แล้วเอาโชนจังหวะไม่ดีปะเจอโชกสิโชก มาแล้วสกอตฮอล เจอจับโยกขึ้น backbreaker เฮ้ยเราชักจะแย่นะมันจะปล่อยมาทีละคนนะรอบหน้าก็จะเป็นทีมเราออกมานะสกอตฮอล นี่เขาลอยสกอตฮอลเอาเก้าอี้ส่งมาได้เลยนี่ไม่โดนอีก ตอนนี้เราจะต้องโดนลุมสักพักนะเดี๋ยว จับอันนี้บิด snapmare ลงมาแล้วป๋าโฮแกนตอนนี้ต้องรีบอัดดีๆฮะเก้าอี้เอามาใช่ไหมมา ตี โอ้โหเจอป๋าจับได้แล้วเกิดจับโชก ดิ้นหลุดมาจับ เจออะไรแก้เฮ้ยเก้าอี้ระวังเก้าอี้หอรออยู่แล้วตีไม่โดนนี่เขาลอยเก้าอี้กระเด็นเลยโฮแกนเจอจับไม่ได้ เวียงเด้งเชือกเจอชนเฮ้ย เกือบดีนะแก้ทันเจอโอ้โหคือเขาลอยจนได้เฮ้ย น้ำน้อยย่อมแพ้ไฟเขาลอยกลับไม่โดนอีก เจอฮอจับโชกเวียงออกไปอีกฝั่งหนึ่งโอ้ย ค่อยๆตามกันมาฮะ มา จับ อุ้ยเดี๋ยวโชกโฮแกน เจอรวบโชกอีกคนต่อไปกำลังจะมาฮะ อึงชน เป็นบาทิสต้านะคนต่อไป แต่ตอนนี้เราต้องใช้เดียวก่อนฮะเจอเตะ เฮ้ยตาเร็วๆเฮ้ยตีเข่าลอย โคสไลน์ไม่ลง จับฮอเวียงเดี๋ยวบาทิสต้า ตอนนี้ต้องลุยเดี่ยวครับบาทิสต้ากำลังหยิบของขึ้นมาช่วยฮะ เอาเจอบิสแอปโดมิโนสเตป เฮ้ยไอ้ต้าเร็วๆหน่อยเฮ้ยพี่ต้ากำลังเอาโต๊ะเมื่อกี้เอาคอมาแล้วโต๊ะเฮ้ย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  เฮ้ยต้าเร็วเฮ้ยต้า พี่ต้ากำลังหาอุปกรณ์เสริมอะค่อยๆส่งโต๊ะเข้ามา เฮ้ยลุยเดี่ยวคนเดียวแล้วมาเร็วๆเจอรุมอยู่ฮะทิปเฮด โหแกเวียงหาพี่ต้าเอาโต๊ะมา2ตัวเลยผมอะไรนักหนา เจอกระตูก เฮ้ยโต๊ะตัวเดียวก็พอแล้วโหโต๊ะนี่มันใช้ยากนะฮะเกะกะด้วย มาต้ามาแล้วต้ามาแล้ว ต้าช่วยเฮียด้วยเฮ้ย เจอโอ้โหเจอกระแทก จุดศูนย์รวมเจอเตะเฮ้ยต้าโอ้โหมัวแต่ห่วงโต๊ะ โดนแย่งมาแล้วไง โดนไปแล้วต้าโดนแล้วต้าโดนแล้ว อ้าวโฮแกนจับโต๊ะวาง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  เฮ้ยเสียเปรียบอยู่แล้วตานี้ตีอีกตาโดนแล้วเดี๋ยว เจอลุมต้าอยู่มานี่ โฮแกนมานี่ โต๊ะกลางใช่ไหมมานี่ กลางใช่ไหมจับยกขึ้น ฟาดกับโต๊ะเอาคนต่อไปกำลังมาฮะเป็นเควินเนชนะฮะ โอ้ยตอนนี้เรา 2-2 น่าจะรีบทำให้ได้เปรียบมากที่สุด เข่าลอย เดี๋ยวแดนมาน่าจะยุ่งฮะ จับ spinebuster ค่อยๆอัดไปก่อน เอาเจอจับเอ้ยไม่โดนไม่โดนเดี๋ยว แนทมาแล้วแนทมาแล้วโอ้แนทขึ้นมาเลยฮะ ไม่หยิบอาวุธเลยเดี๋ยวแนทมานี่แนท จับรวบหลังโชก เวียงแนทอัดกับ turnbuckle เดี๋ยวเขาเอาโต๊ะเดี๋ยวโต๊ะ มันใช้ยากนะไงโดนฮะ บาติต้าไปเล่นกับฮอฮะปล่อยให้เราโดนลุมอีกแล้ว อ่ะโฮแกนเอาอีกแล้วโต๊ะอีกแล้วห่วงโต๊ะนักหนาโฮแกนทีมโต๊ะล้มเลย ค่อยๆโดนลุมโดนลุม ตีโอ้ไม่โดนเดี๋ยวตีนี่อัดแนทก่อน โฮแกนเหรอนี่ตี โชกทีเก้าอี้กระเด็นเก้าอี้เอามาใช่ไหมมาตีโฮแกนเอาแนทแย่งอีกเจอโชกหลัง เวียงอะไรอะไร โอ้เจอเข่าลอยเลย 2-1ฮะ 2-1อันนั้นฝั่งนั้นเดียวเดียว เจอจับยกขึ้นทิ้งเอาเควินแนทเหวี่ยงโต๊ะไปนู่นแล้ว ค่อยๆบรรจงไปลุมพี่ต้าฮะพี่ต้ากำลังได้เปรียบอยู่ด้วย โอ้ยตานี้เดี๋ยวขอเฮสอู้ก่อน โอ้ย คนต่อไปเอแลนดี้ออตันนะออกมาสักที มาตอนนี้เราเอาไอ้ค้อนมาก่อนเฮ้ยมันสามารถเดินข้ามได้ไหมเนี่ย แต่ดิเอา ค้อนข้ามไปฝั่งนู้นได้ไหม ได้ออตันหยิบอาวุธนะฮะ เดี๋ยวเราขอช่วยต้าก่อนช่วยต้าก่อนนี่ล่ะ ไอ้แนท เอา เข่าลอยใส่โฮแกนแนทมานี่ แนทด้วย แก้เอาออตันเอาของมาพอยังเอามาหาเสียงคนดูอยู่นั่นแหละ เอาเวียง โฮแกนอัดปั๊ม ตันมาสักที นี่เอาเข่ากระแทก จับเวียงแนทไป ให้ออตันจัดการนะพี่ต้าปีนกงโอ้โห ตัวใหญ่สุดในทีมนะแต่เล่นผาดโผนเสียแล้วไงเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวยืนห่างๆเดี๋ยวมันกระโดดโดน กระโดดสเปซลงมาโอ้โห ขออัดเจ้าโฮแกนนะหัวหน้าเจอหัวหน้า ไอออตันเจอแนชไป เดี๋ยวก่อนเหวี่ยงไม่ตรงจังหวะเลยนี่ จับ เหวี่ยง มันไม่ชนโต๊ะเฮ้ย เดี๋ยวฮอเจอต้าไปก่อนฮะ เอาเจอแก้ เอาเหวี่ยงเจอ reverse อาจ turnbuckle วิ่งไปปั๊มอะไรที ไปเวทีนู้นให้หมดเวทีนี้เดี๋ยวรุ่นใหญ่เขาเจอกันนี่ spinebuster มาฝั่งนู้นเขานัวกันอยู่ฮะเราเจอตัวกับโฮแกนเวียง ไม่โดนโต๊ะทำไมมันไม่เข้ามุมโต๊ะวะเฮ้ย มา จับมานี่เวียง เด้งเชือกเอาล็อกเชือกด้วยเจอเข่าลอย ทิปเปอร์เฮดโดนเข่าลอย มา จับ ทิปเปอร์เฮดเวียงเด้งเชือกศอกเอาไข่ทุยไข่ทุ่มออตันมาแนททุ่มออตันมานี่นะฮะ แนทบอกไปเล่นกันฝั่งนู้นปะ ตอนนี้ป่าเฮดกำลังโดนกระทืบอยู่ เฮ้ยออตันระวังนะโดนแล้วไงโดนแล้วเจอจับอัดกลางหลัง พอเจอกับต้าอยู่ฮะ ออตันโดนเหวี่ยงกลับไปแล้ว กระตุกออตัน มากลับกันไปฮะ ทิปเปอร์เฮดอยู่กับโฮแกน เจอศอกลุมเอาศอกที ปลิ้นมาตรงกลางเวทีนะฮะระหว่างเวทีเลย โฮแกนโซนปีนนะปีน ปูแกได้แล้วปูลงมากระโดดลงมาเองด้วยเจอ choke clothesline มาในเมื่อโต๊ะนี้มันโดนยากโดนเย็นมากเดี๋ยวกลางดีกว่า เดี๋ยวก่อนกลางเดี๋ยวก่อน ฝั่งนู้นอาจกันนัวเลยฮะ นัวเลยมาไม่สนใจเราอยู่ตรงกลางนี่แหละ เฮ้ยจุดไฟได้ด้วยจุดไฟสิครับ มาจากการเชือดปูนี่แหละ ฝั่งนั้นให้อัดกันไปก่อนฮะเราจากการปูก่อนมาปูนี่ตัวแดงสุดแล้วคนอื่นนี่น่าจะจัดการยากอยู่นะ จังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละมันนัวอยู่ฝั่งนู้นข้ามมาไม่ทันแน่มาจากการหัวหน้าทีมไปก่อนลุงหนวดขาวเร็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 วกรรมการดู1 2เฮ้ยไม่ทันแน่3โอเค โอ้โหเรียบร้อยฮองงเลยเฮ้ยแพ้ได้ไงวะ แหมนึกว่าจะนานกว่าที่คิดทั้งแมตช์นี้ ผู้ชนะได้แก่ทีม Evolution นะครับผมแหมป๋านี่เก่งเก่งแม่ลูกพี่นี่เก่งสุด ก็ฝากกันไว้ด้วยนะถ้าใครชอบก็สามารถกดไลค์กด Subscribe และก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันได้นะครับผมและถ้าใครมีแมตช์ไหนน่าสนใจก็สามารถแนะนำพูดคุยกันได้นะฮะ ก็ขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามารับชมจนจบนะพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อ สวัสดีครับ